สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตแม่พันธุ์นะครับว่า ตัวไหนนะครับตั้งท้องกับพ่อพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับ แม่พันธุ์ลูกผสมบราห์มันนะครับ ตั้งท้องกับ พ่อพันธุ์แองกัสเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์ลูกผสม ชาโลเล่นะครับ ตั้งท้องกับพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยนะครับ เอ่อรหัส เอส เอ็ม หกศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนตัวนี้ แม่พันธุ์ลูกผสมชาโลเล่นะครับ ตั้งท้องกับ พ่อชาโลเล่เลือดร้อยนะครับเอ่อมิสเตอร์ลาเบนนะครับ ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ลูกผสมชาโลเล่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตั้งท้องกับ บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะครับเอ่อมิสเตอร์ฟิวชั่นนะครับ ส่วนตัวนี้ เอ่อตั้งท้องกับ แองกัสเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งท้องกับแองกัสเลือดร้อยเช่นกันนะครับ ตัวนี้แม่พันธุ์ลูกผสมแองกัสนะครับ ตั้งท้องกับ เอ่อพ่อพันธุ์ เอ่อแองกัสเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้มิสเตอร์ฮีโร่นะครับ ส่วนตัวนี้ลูกผสมชาโลเล่ท้องกับ ชาโลเล่เลือดร้อยนะครับเอ่อมิสเตอร์เดอะซันนะครับ ตัวนี้ลูกผสมแองกัสนะครับ ตั้งท้องกับเอ่อแบงกัส เอ่อมิสเตอร์เอ่ออุลตร้าแบ็ก ตั้งท้องกับอุลตร้าแบ็กนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ชาโลเล่ตั้งท้องกับแองกัสนะครับ ตัวนี้ท้องเดอะซัน ส่วนบราห์มันสองตัวนี้ท้อง ชาโลเล่แล้วก็แองกัส ของกรมปศุสัตว์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ผสมนะครับ ตัวนี้เล่ท้องแองกัสนะครับ ส่วนแองกัสสีดำตัวนู้นนะครับ ท้องกับเอ่อฟิวชั่น ฟิวชั่นครับบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนะครับ ชุดนี้เป็นตัวเมียหย่านมนะครับ นี้ ลูก วี แปด นะครับ ส่วนตัวนี้ลูก เอส เค สามห้าสาม ครับ พวกนี้ เอ่อมีใบ ไม่ใช่มีใบครับ พวกนี้มีที่มาที่ไปหมดนะครับ ก็คือเป็น ชุดที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับ จากวัว รุ่นแรกนะครับ ตัวนี้แองกัสนะครับ ส่วนลูกก็ได้ สิบวันแล้วครับ ลูกอายุได้สิบวันนะครับ ลูกแองกัสเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ คอกฝั่งนู้นเป็นเอ่อวัวตัวผู้นะครับ วัวตัวผู้ที่เราแยกไว้มีประมาณ ห้าตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแองกัสนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าแองกัสกับเล่จะเกิดจากพ่อพันธุ์กรมปศุสัตว์นะครับ สองบราห์มันสองตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ส่งจดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ลูกมิสเทลห้าสองสามนะครับ ตัวนี้ซื้อติดท้องมานะครับ ลูกเจ้าแพนด้านะครับ ประมาณนี้ตั้งท้องหมดแล้วนะครับ แม่พันธุ์ของเรา ปีหน้าก็จะเห็นลูกวัวชุดใหม่นะครับ ที่พัฒนาขึ้นมานะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผสมบราห์มันเพราะว่าเป็นแม่สาวนะครับ แล้วก็ต้องการปรับโครงสร้างนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าลูกของเขาก็ไม่สามารถจด F ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเขาเป็น เอ่อ ลูกผสมยุโรปนะครับ ทางสมาคมบราห์มันก็ไม่รับจดทะเบียนนะครับ เพราะว่าวัวยุโรปเนี่ยเขาสามารถแสดงลักษณะนะครับ ออกมาได้ทุกทุกรุ่นนะครับ ทางสมาคมก็เลยไม่รับจดนะครับ แต่เราได้เรื่องโครงสร้างนะครับ เราเราตัวนี้เราที่ใส่บราห์มันเพราะว่าเราจะพัฒนาเรื่องโครงสร้างนะครับ จะใส่แองกัสก็กลัวเล็กไปนะครับ ช่วงนี้ก็คอกแฉะหน่อยนะครับ ฝนตกทุกวันครับช่วงนี้ เอ่อ ที่เห็นไกลๆนู้นก็เป็นฝูงที่เราปล่อยไว้ให้กินหญ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นพวกวัวที่ผอมๆนะครับ แล้วก็แม่ลูกอ่อนนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ ให้เขากินหญ้าได้เต็มที่นะครับ จะได้กลับสัตว์เร็วๆนะครับน้ำในสระก็ล้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พามาอัปเดตนะครับ แล้วก็รอชมลูกวัวชุดต่อไปนะครับ ส่วนวัวเลือดร้อยก็ตอนนี้มีตั้งท้องไปแล้วสองตัวนะครับ เป็นตั้งท้องกับ วี แปด นะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ ศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ